อันไหนอันนู้นหรืออันนู้น
โอเคฮะมาต่อกันนะเมื่อกี้เราพลาดนะเราไปเข้าแบบระดับประถมไปแล้วนะอันนี้ระดับอนุบาลสำหรับคอนเทนต์นะฮะคอนเทนต์จะเลือกฝั่งไหนดีซ้ายหรือขวา เรามาลองดูก่อนเนาะ
โน่นไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้น
ก็จะมีสไลเดอร์แบบเด็กๆอันนี้นะฮะกับด้านนู้นนี่มีเห็ดด้วย อ่าคอนเทนต์เลือกไหนอ่ะอันนี้ก่อน ไปเลย
ว้าว
อันนี้แบบนุ่มๆนะ
เอาอันไหนเลือกเลย
เมื่อกี้มาแบบสงครามเลยน้ำซุ่มๆคนละอันคนละอันสไลเดอร์
รอถ่ายตามขวางนั่งไปด้วย
พร้อมหนึ่งสองสี่ ตูมโอ้
เจ็บตูด เจ็บตูด
โอ้อันนี้น้ำยังอุ่นเลยฮะ อันนู้นน้ำยังหนาวนะฮะโอ
เออนู้น้น้ำหนาว
เอาปั๊บ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมมีเอาอีก
มาเอาไหม
เอาเองเอาเองเอาเอา
ไหมเอาใหญ่ไหม
อ่ามีเอาไหนมีเอาไหน
เอานู้น
เอาไหน
เอานู้น
เอาอันเล็กอันใหญ่ เมื่อกี้บอกเอาอันใหญ่นี่นา
อ่าไปไปไป
อะไรอ่ะเอาสีเขียวอ่ะ
เอาไปเดินขึ้นมาใหม่ไปเดินขึ้นมาใหม่
ไปเอาสีเขียว มีขึ้นบันไดน้อยตรงนี้นะฮะ
เดินเองได้ป่ะ
ปึ๊บ
พี่เทด้วย
เดินเองได้ป่ะ
พี่เทนขึ้นไม่ได้แล้วพี่เทนต้องขึ้นบันไดนะฮะ
มา มา
อันนี้ทางลัดอ้าวคอมิกมาด้วยกัน อ๋อ คอมิกน้อยปิ้วอ้าวเจอเพื่อนแล้วไปฮะ
เพื่อนดูหนาว
เออ
หนาวเหมือนกันคอมิกก็หนาวเหมือนกัน
เพื่อนเล่น เพื่อนเล่นมานาน ปูดุมปูดุม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตะวัน
ชื่อตะวันโอเคไปสไลเดอร์กัน
โอ้โห มา โน่นนะพี่เทนวิ่งไปโน่นแล้วนะฮะ
โน่ไม่เห็นไม่อันสีเขียว
อ่ะฮะ
เดี๋ยวตอนไป สีลมดีกว่า
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค ตะวันไปอันนู้น ไปรอด้วยไปรอด้วยโอ้จะรีบอ่ะ
อืมพี่เทนพี่เทนใจเย็นพี่เทนพี่เทนไม่รอพี่น้องเลย
รีบอ่ะ รอด้วยรอด้วย
มาเราจะได้หลายคน
อ่ะระวังลูกระวังลูก
อ่าเขามีมาแล้วรอน้อง
หนูหนูถอยก็ลูกเดี๋ยวโดนเนาะ ถอยก็ลูกถอยก็ลูก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลงมาทางเนี้ย
อ่า อ่า
เอามาทางนี้เหรอโอ้โห
มาทางนี้
โอ้โหไวมากเลย
อ่า
เอ้ยบ๊ายบายให้กล้องบ๊ายบายให้กล้อง
อันนี้จะเป็นเอาแน่นเอาแน่นอ่า
บ๊ายบายให้กล้อง
ไปฮะไปฮะ
พ่อถ่ายอยู่ บ๊ายบายนะ
ฟิวโอ้โห อ่ะติดอยู่ข้างบนนะไม่ไหลลงไป
นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
อ่ามีอันนึงมีอันนึง
ไป
มา
โอ้โหคอมพิวว่ายน้ำคอมพิวว่ายน้ำ
เออ
โอ้โหคอมพิวว่ายน้ำบ้างคอมพิวว่ายน้ำบ้าง
ผมมีว่า ไปเดี๋ยวไปนะไออันนู้นนะฮะสุดท้ายของฝั่งนี้นะ
เอาขึ้นบันไดดีกว่าลูก
วนๆเอาเทมาขึ้นบันได
มานี่มานี่บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่ เอาคะแนนมาคะแนนมาคอมพิวจับมือแม่
ดอไปอยู่เนี่ยอ้าตามไม่ทัน
เอามองเท้ามองเท้า
เอามามามา
ฮึบ
รอรออยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
อ่า
ใช่แล้ว ไป
อ่าเทนใจเย็นวิ่งช้า ไปฮะ เหลือ
โหไปยังไง
โอ้โหไปอย่างไวใจเย็นรอด้วยเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวฉันวิ่งไปแล้วเอาใจเย็นใจเย็นรอน้องด้วยทางไหนทางไหน
ตอนไปทางนี้ตาย ไปตายแม่นะ
อ่าทางนี้ <laughs> ผิดทาง ไปไปทางนี้ ใจเย็นรอน้องก่อนเทนรอน้องก่อน มีให้ น้องตะวันใช่ไหมโชว์ก่อนนะเทนรอน้องเทนรอน้อง อ่าให้เขาไปก่อนนะฮะ อ่าต้องระวังด้วยนะครับให้นอนสไลเดอร์ไปดีๆเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปตามไปข้างในเลย
อ่าเดี๋ยวตามไปข้างในเลย
อ่าเราว่ากันนะ
น้องไปก่อนแล้วอ่ะเทน bye bye น้องหน่อย bye bye เดี๋ยวต้องไปเจอกันข้างล่าง
เจอข้างล่างฮะ
มาคอมิก bye bye มา
บ๊ายบายไปเจอข้างล่างไปเดี๋ยวตามลงไปลูกลงก่อนเลย
ว้าว ว้าว
ไปก่อนเลยฮะไปก่อนเลยฮะ
ชวดไปแล้ว
นี
อืดเดี๋ยวเราต้องแอบดูก่อนนะฮะ
่ไปแล้ว
ต้องดูตรงนู้นนะฮะ เพื่อความ
คอมิกรอก่อนลูก
เพื่อความปลอดภัยต้องรอให้คนออกไปก่อนนะฮะ
พยายามคันเทนอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวคันเทนกับพ่อไปด้วยกันคันเทนกับพ่อไปด้วยกัน
ออกไปแล้วอ่าโน่นๆออกไปแล้วออกไปแล้ว โอเค
เอาคันเทนกับพ่อไปรอข้างล่างเดี๋ยวรอถ่ายคอมิกนะ
อ้าวเทนรอด้วยรอด้วยเทนรอด้วย อึ๊บ
อยากไปด้วยกันสองคนนะ
ใช่โอ้โหตอนนี้มันมืดมาก
ไปได้ไป
กระดึบกระดึบกระดึบ
กระเด็บกระเด็บไปเว้ย
อ้าว อ้าว อ้าว
กระเด็บ กระเด็บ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 
อ้าว อ้าว อ้าวตู อ้าว กระดึบไปกระดึบ กระดึบ อ้าว
เออ
ไม่ไปกระดึบมากระดึบมา
โอ้ยน้องตูน เดินไปเดินไป
อ้าว
เดินไป
พอมีเดินมาอันนี้ไปไหนมาดิ โอ้ลมลม
ไปไป
อ่ามาลา
ไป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 เอง
เออโอ้โห
เนิร์ดตูด
นี่นี่เอาเจอเพื่อนๆนะโอ้โหเป็นไง โน่นโน่นโน่นไปนู่นแล้ว
เอาไปที่ไหน ใหญ่เลย
ไปอันน้อย
โอ้
ไปอันนู้นอันนู้นอันสุดท้าย ฝั่งนู้นของโซนเด็กน้อยอันสุดท้ายป่า ไปดินแดนแห่งเฮด มาริโอ มา เบิร์บ ปึ๊บอ่าขึ้นดีๆเทนเอ๊บ อ่า
ไปไหน
โอเค
แต่น้ำมันแรงไงแม่
ปลา
นะ
เออ ทางนี้
ไปไหนเอกอันไหนเอก
นี่ไงเห็ดน้อย
เล็กอันเล็ก
มีพักกลางด้วยนะฮะ อันนี้คอนเทนต์ไปสไลด์เองได้เลยนู่นๆไปที่เห็ดเลย
เออมาเลยแม่รอนี่แม่รอนี่เขาเมฆสไลด์มาตามพี่เอ็นไป น้ำไปเดินตาม ได้นะ
น้ำเป็นไงน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นเนี่ย อ๋อ
น้ำอุ่น
โอ้น้ำอุ่นนะ แล้วทำไมของเด็กน้ำอุ่นเนี่ย
เขาทำไอ้นี่ไว้อ่ะฉี่ไว้
ใจเย็นใจเย็นนะนั่งดีๆรอน้องด้วยรอน้องด้วย
ฮะน้องไปด้วยเหรอ
ไม่รอน้องเลยไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยกระเด็นไปฮะ
ไปไป
นอนไปนอนไป
นอนไปแล้วจะไหลได้เอาขึ้นอีกรอบ
เฮ้ย ฟีฟีมีว้า
ไหลเองไหลเองเอาไปแล้วนะไปแล้วนะ
ย เอาน้องมาแล้วเขาไม่
รอรับด้วยนะ
วีโอ้โห
เอียงซ้ายเอียงขวาเลย
อ่าโหดมากเลยเขามีระวังนะฮะ
สูงนะสูงนะ
เฮ้ยอี
สูงนะสูงนะ
ได้ไหม สูงสูง
อือไปอันต่อไปไปอันต่อไป พออะไรข้ามมันไหลไม่ไปอะเดินไปดีกว่า
อ่าเขาห้ามเดินเขาบอกให้สไลด์ไป
ให้กระดึ๊บไปเหรอ
ให้กระเด็นไปอ่ะกระเด็นไป
เอาคนนี้ไปกระดึ๊บตามพ่อไปแข่งไปแล้วตามไปแล้วกระดึ๊บไปอย่างไวเลยไอ้คนข้างหลัง
กระเด็น กระเด็น นะ ไหน โอ้โห ไปหายไปไหนแล้ว ดูขาดูขา ดูขากระเด็น
เนี่ย มีกระดึ๊บตามมา
อ๋อ
กระดึ๊บอย่างไวอะแข่งเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เห็นเลย
เขามีกระดึ๊บอย่างไวเดี๋ยวใหม่นะเขามีกระดึ๊บมาหาพ่อนะ
เออ เฮ้ย
พ่อรอด้วย อ้าวเขามีกระดึ๊บไปแล้วไป
อ่ะอ่ะ กระดึบ
เออเออ
โอ้โห โอ้โห
เขากระดึ๊บไปแล้ว
มามา
กระดึ๊บอย่างไวตามมาหลังพ่อ
เฮ้ย กระโดดจุ่ม
โอ้ยพี่เทนไปไหนมาอีกแล้วไปอย่างไว
อ่านมาเยอะมาเยอะใจเย็นใจเย็น
ไปเลยไปเลย
อ้าวเขามีเออ
เห็นมาแล้วพ่อ
อ่ามีมีรอแม่มีมีรอพี่เชนรอพี่
นั่งรอนั่งรอ
เออ
มาแล้ว
เอา ดูฮะ กินดิกินดิ
อยากไปอีกไปเดินไปเดินไป
อ่ะอย่าไปอย่าไปอ่าไปอันนู้นมาไปอันนู้นมาอันนู้นยาวเลยโอเคอันสุดท้ายนะฮะ
โน่นโน่นมีอันโน้นด้วย
ไปดูอันสุดท้ายเลยเทนนู่นมีอันนึงอันยาวตรงนู้นไปเลย เออไปมีป่ะ ยังเหลืออีกอันนึงโอ้ นึกว่าจะลึกลึกกว่านี้ตื่นอันนี้เดี๋ยวรออย่างนี้รออย่างนี้เทนไปสไลเดอร์นู้นมันเลย
เล่นพาน้องไปได้ได้ป่ะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ ลื่นลงทางเดียวนะฮะโอ้โหอันนี้ซิกแซกเลยปุ๊บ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 
ขึ้นทางไหนอ่ะ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ได้หมด อ่า
มาคอนเทนต์พาน้องไปหน่อย
มีอีกสองอันมีอีกสองอัน มาเลยคอนเทนต์
เอาคอนเทนต์มาพาน้องไป
อ่าโอ้อันนี้อันนี้ซิกแซกกะมีทางตรง มีสามรูปแบบเนาะนี่มีแบบว่ามีบ่อพักตรงกลางด้วย
เหยียบตรงนี้ลูกไม่เหยียบอันนี้
อ่า เอามีใจเย็นมีใจเย็น
เอาคอมิกไปคอมิกไปกับพี่ไปโน่นไปทางโน่น
ไป
ไปตรงเห็ดมา
ขึ้นมาได้ไหม อ๋อหัวทิ่มหัวทิ่ม ไปมิกไปเร็ว
เอาที่ไหน
มิกมา เห็นระวังรอด้วยมา ฮึบโอเค เห็นรอน้องด้วย โอ้โห อือ อือ นี่ฮะ มินิสไลเดอร์นะฮะ go คอนเทนต์รอน้องด้วย ไปไหนนะซิกแซกเหรอซิกแซก ไป ใจเย็นใจเย็นรอน้องสิ อ่ารอน้องด้วย น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งมาแล้วมามาต่อแถวกัน มาต่อแถวกัน
อยาก อยาก
คอมิกอยู่หน้าสุดเลยไหมคอมิกเทนเทนให้น้องนั่งหน้าไหม หรือใครนั่งหน้า อ่ะพี่เทนไปเลย go โอ้โห ดูกัน นี่มันไม่ใช่สไลเดอร์แล้วโอ้ยอะไรกันน่ะโอ้ตีลังกาแล้วตูมตูม โอ้โหสไลเดอร์ไปฮะ โอเค โอเคสไลเดอร์ตามไปฮะดริฟดริฟ ไปละ ไปฮะมิกมิกมิกเร็วมิกเร็วมิกเร็ว เร็ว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  โอ้โห นี่ มิกเร็วมิกเร็ว
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
โอ้โหมิกแล้วมิกแล้วโอ้โหเออเออโอ้โหเหนื่อยไหมเนี่ยโอ้โห มิกดูหน้าเดี๋ยวไปดูหน้าเดี๋ยวไปดูหน้า
เอาอีกอ่ะ
เออ
อยากเอาอันนี้อีก
เอาวิ่งไปดิ
เออ โอเค ดูหน้ามิกนี่มิกถึงแล้วมิกถึงแล้วมิกถึงแล้ว แหว
ไอ้จับ
อืม
เดินไปเดินไป
อ่า อีกอันนึงอันสุดท้ายของ สระเด็กน้อยอนุบาลนะฮะ
เด็กอนุบาล
ไปฮะ โอ้โหนี่สูงอยู่สูงอยู่
เดี๋ยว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 
ไปฮะ
พี่เทนไปแล้ว ไปตามพี่เทนไป